เธอซูมจักรแลฉันไหมเนี่ย
ไม่ไม่ได้ซูม
เธอซูมจักรแลฉันหรือเปล่า
ไม่ได้ซูม
โอเค น้องเป็น baby แน่ใจนะไม่ได้ซูมจักรแลฉันอะ <laughs> กังวลมาก
ซูม จะบ้าเหรอ สอง
ไข่ที่12ทุกคน เธอไม่ซูมจักรแลเราจริงใช่ไหม
ซูม แล้วถ้าเกิดว่าได้ไม่ครบอ่ะจะไปซื้ออีกปะ
แล้วถ้าเกิดว่าซูมจักรแล <laughs> สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิวไก่สุ่ม เฮ้ย สุ่มไข่ เฮ้ย ไข่สุ่มอัตทตะถูกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวไข่สุ่มจุ๊บปะจุ๊บมินเนี่ยนกันจ้า อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ว่ามันมีตำนานเว้ย เราเล่าตำนานกันก่อน กว่าเราจะเดินแหวกว่ายเข้าไปในเซเว่น เซเว่นที่1ผ่านไป เซเว่นที่2ผ่านไป เดินต่อไปเรื่อยๆจนถึงเซเว่นที่8เซเว่นอะไรเดี๋ยวจะไปเล่นอะไรก็ไม่รู้แล้วทุกคนมั่วซั่วไปหมด ขออีกทีขออีกที <laughs> ไม่ได้ มันมีตำนานเว้ย ไอ้ไข่มินเนี่ยนเนี่ยที่เราจะเอามาแกะรีวิวในวันนี้ ระหว่างที่เราเดินเข้าไปในเซเว่นเราก็เห็นสายตาของเด็กน้อยกลุ่มหนึ่งกำลังมองว้าวอนมาที่ไข่สุ่มของเราว่า ประหนึ่งว่า เฮ้ยพี่ มึงจะเอาไปหมดเลยเหรอ ด้วยความที่เราเป็นคนดีนั้น เราก็เลย
ให้เด็กมันไป
ตบหัวเด็กแล้วเอาเงินมา นี่ไงล่ะมึงเลยนะ
เก่งจริง
เก่งจริง ไม่มีนะ ไม่มีนะ โกหก ไม่ได้ไปตรงไปตบน้องเอาอีกอันหนึ่ง ไม่ได้เอามินเนี่ยน อย่ามาทำให้ฉันดูแย่
ไม่มีใครซื้อเลย
<laughs> ไม่มีใครซื้อ
เพราะว่านี่ได้มาทั้งกล่องเลย
ใช่ ทุกคนเรามาดูตรงนี้ก่อนนะ นี่ อันนี้คือ ไข่สุ่มจุ๊บปะจุ๊บใช่ป่ะ มี 16 ไข่ใน1กล่อง แต่แปลกป่ะ มันมีแค่ 12 character เว้ย หมายความว่าไอ้4ตัวให้เปล่าเราเนี่ย ซ้ำแน่นอน ทำใจไว้เลยน้องๆเด็กๆนะคะ
หรือเราอาจจะได้ไม่ครบ12ตัว
หรือ <laughs> นอกจากจะซ้ำแล้ว ไม่ครบ 12 character อีก อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มาแกะดูกันเลย ดิฉันลุ้นนะ แต่จริงๆ เป็นคนไม่ค่อยมีดวงเลย ไม่ว่าจะซื้อหวยอะไรจับชิงชงชิงโชค สอยดงสอยดาวอะไรก็แล้วแต่ ดิฉันมาม่าปลากระป๋องไม่ค่อยรางวัลอะไรยิบใหญ่เลย แต่ไม่แน่วันนี้อาจจะเป็นวันของดิฉัน อาจจะได้ครบทั้ง 12 character เลย อ่ะ มาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงนะจ๊ะ เขาเขียนว่า ชุบปะชุบบวก เซอร์ไพรส์ เราจะเซอร์ไพรส์ไหม เรามาดูกัน ไม่ได้เปิดมาไอ้16 ไข่เนี่ย character เดียวหมด อันนี้เซอร์ไพรส์แน่นอน ก่อนที่จะไปเปิดไข่สุ่ม คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณกำลังอยู่ในช่องอะไร คุณกำลังอยู่ในช่องซามินาเอเอป่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ช่องเธอชื่อนี้เหรอ
ฮะ
ช่องเธอชื่อนี้เหรอ
ซามินาเอเอวอคู
เราควรเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเนี่ย
แล้วไม่มีโอ๊ยปวดหัว
เออช่องนี้แหละไม่งั้นมันเข้ามาดูไม่ได้
ช่องกูเนี่ยนะมาถึงแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกดกระดิ่งยิ่งยิ่งยิ่งดูใน Facebook ก็แชร์ไปดูใน YouTube ก็แชร์ไปอยู่ที่ไหนก็แชร์ให้ด้วยโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแกะจ้าเขาเขียน คำเตือนไว้เลย
ยื่นมา
เด็กต่ำกว่า3ปีเขายังไม่รู้ว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเอาเข้าปากอันตรายนะคะ อ่ะโอเคเรามาดูรายละเอียดข้างในกันตัวรายละเอียดข้างในเขาเขียนไว้ว่ามันคือ Chupa Chups เซอร์ไพรส์อมยิ้มกลิ่นสตรอเบอรี่เราไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นกลิ่นเดียวกันไหมนะเดี๋ยวค่อยๆแกะไปทีละอันอ่ะโอเคทุกคนเริ่มนะ
จะหา
ทุกคนแล้วที่ก็ไม่รู้เลยนะว่ามันจะครบหรือไม่ครบนะเพราะว่าอย่างที่บอกไม่ค่อยมีดวงเรื่องไอ้ของสุ่มของอะไรแบบนี้เลยวะแต่ขอให้ครบแล้วกัน แล้วไม่ได้บอกราคาเลยราคานะคะอันนี้คือ39 บาทต่ออันนะ และจัดมาทั้งหมด16อันเลยยกกล่องมาเลยทุกคนโอเคมาถึงแล้วแกะออกแล้วก็ กดแป๊กตรงนี้ บึ้ม ใช่ป่าวะ
มันสบอลเลยอะ
เหมือนมัตเตอร์บอลในโปเกมอนอ๋อโอเคออกมาแล้ว กดแป๊กมาปุ๊บมาแล้วจ้า ก็จะเป็นจุ๊บปะจุ๊บแบบนี้นะครับ จุ๊บปะจุ๊บสตรอเบอรี่นะจ๊ะน้องๆอันนี้ก็จะเป็น น้องไข่นะคะมีกิมมิคเป็นมินเนี่ยนบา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 ด้วยนะ แล้วก็ได้ character แรกมานะคะ เขาก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วยนะดู character อันนี้ที่เราได้มาแกะออกเลยปะ
เขียนเลย
ควรใช้กรรไกรไหมเนี่ย
บอกมันหน่อยว่ามันคือตัวอะไรหน้าตา
ดูซิว่าน้องคือมันน่ารักอ่ะทุกคนดูนี่ น้องน่ารักมากเลยอันนี้คือน้องตาเดียวนะคะดูน้องตาเดียวน้องคือ character ไหนนะ เจอน้องแล้ว นี่เจอน้องแล้วน่ารักมากเลยทุกคนจริงๆนี่ก็คือชอบมินเนี่ยนเด้ออันนี้มันสามารถไปใส่แบบว่า เป็น สวมตูดกับไอ้นี่ได้ปะพวกปากกาดินสอใช่ปะ
น่าจะใช่
อันนี้ character แรกนะจ๊ะอุ้ยตื่นเต้นนะทุกคนอันนี้ตั้งก่อนเลยปึ้ง ดูซิว่าเราจะสามารถได้ครบทั้ง12 character ไหมไปอันที่2กันเลยฮะ จริงๆมันแกะได้เลยปะวะ โดยที่ไม่ต้องใช้อันเนี้ยนี่เสียวมือมากเลยเธอ
เธอเคยดูมินเนี่ยนปะ
เคยดูแบบว่าหน่อยๆอ่ะแต่ส่วนใหญ่จะ จำถ้านึกถึงมินเนี่ยนก็จะนึกถึงบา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 
บาบา บา บานานา
บาบาอ๋อมีนานาด้วยเหรอ
เออ banana ไงมันร้องกล้วย banana potato นะ
ถามจริง
ไม่เชื่อไปลองฟัง
banana potato น้ำร้องงี้เหรอ
เออมันร้อง banana เว้ยหลายคนคิดว่ามันร้อง banana
แล้วมาลองล่ะ
แต่ว่ามันจะมีคำหนึ่งอ่ะตัวหนึ่งป่วนๆร้องแทรกคำว่า potato ขึ้นมา
อ่ะทุกคน
เราไปฟัง
ใครรู้มาคอมเมนต์บอกหน่อยว่าสรุปแล้วน้องร้อง banana และ potato จริงไหมทุกคนตัวที่สองเดี๋ยวอุบไว้ก่อนในมือนะ จุ๊บปะจุ๊บ เป็นสตอรี่เหมือนเดิม ไอ้นี่ทิ้งเลยมันน่าจะเป็นซ้ำกันนั่นแหละแต่ น้องเป็นสองตา
ไม่ซ้ำใช่ไหม
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำจ้าอุ้ยมีเลิกมีชัยป่ะมีเลิกมีชัย น้องเป็นตัวสองตานี่ character ที่สองแล้วไม่ซ้ำอ่ะไปตัวที่สาม
ด้วย อืม
ดูก่อนนะ กดแป๊ก เหมือนเดิมทุกคนสตรอเบอรี่เหมือนเดิมช่างมัน และเรา ไม่ซ้ำว่ะ เฮ้ย ทุกคนแนะนำให้ซื้อยกกล่องเว้ยมันจะได้ไม่ซ้ำอันนี้ได้เป็นคุณป้า อุ๊ยน่ารักค่ะแต่ทำไมก้นอ่ะเหมือนชินจังปะ
เห็นก้นไหนเพิ่มนะ
มันเหมือนก้นอ่ะ
อ๋อหัวเหรอ หัวเหมือนชินจังเหรอ
หัวเหมือนก้นของชินจัง <laughs> คุณป้าแล้วคุณป้าก็ยิ้มแบบนี้ ฮะ แล้วคุณป้าฟันดำ หรือมันไม่ใช่คุณป้าแต่แค่ใส่วิกวะ ไม่รู้ว่า ไม่ซ้ำจ้าอุ้ยใจชื้นมา3 character ไม่ซ้ำต่อไปตัวที่4ฮะพ่อแม่พี่น้อง ตัวที่4นี่มีความหวังละ นี่มีความหวังว่าเฮ้ยมันอาจจะได้ครบว่ะอุ้ยมันได้ feel เหมือนแบบตอนเราเป็นเด็กๆเลยเนาะที่จะแบบมาลุ้นอะไรไข่สุ่มแบบนี้มันมีความตื่นเต้นยังไงไม่รู้อ่ะมันลุ้นแบบขอให้แบบอย่าซ้ำอ่ะ มันตื่นเต้น เฮ้ย ไม่อยากยกแขนเยอะจักรแล้ดำ ไม่ซ้ำ อันนี้เป็นคุณลุงเมื่อกี้เป็นคุณป้าตัวนี้เป็นคุณลุง อันนี้เป็นคุณลุงคุณลุง farmer ใช่ไหม คุณลุง farmer น่ารักอ่ะแต่ว่ามันจะไม่ คิดไปเองหรือเปล่ารู้สึกว่าคุณลุงตัวอ้วนกว่าคุณลุงแบบหัวแบบใหญ่กว่าสองตัวแรกอ่ะ คุณลุงตัวใหญ่กว่าจริงด้วยอุ้ยตื่นเต้นตอนนี้เรามา4 character แล้วใช่ป่ะยังไม่ซ้ำเลยนะ4ไข่4 character ยังไม่ซ้ำเลย ไข่ใบที่5นะจ๊ะทุกคน แบ็ค ไม่ซ้ำอีกแล้วดูสิว่าน้องเป็นอะไร
เป็นปีศาจ
ไม่ซ้ำอีกแล้วจ้า ตัวนี้จะเรียกว่าอะไรดีอ่ะ เมื่อกี้เป็นคุณป้าคุณลุง farmer ตัวนี้เรียกน้องว่าอะไรดี นี่ว่าทรงผมน้องเหมือนกิมมโนอะไรพวกเนี้ย เกอิชา
ไม่เชื่อ
น้องกิมมโนแล้วกันนะ
พูดด้วย
น้องกิมมโนน่ารักทุกคน โอ้มินเนี่ยนอะพอมันมี character อะไรแบบนี้มันน่ารักว่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะแกะมันเข้าใจแล้วไอ้ของพวกนี้ทำไมมันถึงขายเด็กได้ จริงๆไม่ได้ขายแค่เด็กหรอกผู้ใหญ่นี่แหละตัวดีเลยนะคะ ใบที่6ไปต่อไม่รอแล้วค่ะ อุ้ยตื่นเต้นอะตัวที่6ใช่ไหมตอนนี้ มันมีลางสังหรณ์ว่าตัวนี้มันจะซ้ำว่ะ
ทำไมพูดอย่างนั้น
จริง ลางสังหรณ์นะมันรู้สึกว่าตัวนี้จะซ้ำแต่ไม่แน่อาจจะไม่ซ้ำก็ได้ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว กูบอกแล้ว ลางสังหรณ์
ใช่หรือเปล่า
ลุง farmer
ลุง farmer
นี่คือลางสังหรณ์ ทำไมลางสังหรณ์ค่อยแม่นขนาดนี้เนี่ย ลุง farmer เหมือนกันเด๊ะ เหมือนกันเด๊ะ ลางสังหรณ์แม่นนะต้องซื้อหวยนะงวดนี้ ต่อไปใบที่7 7หรือ6 6หรือ7กี่ตัววะ
ใบที่เจ็ด
ใบที่7มันก็จะงงๆกันหน่อยเนาะ นี่เสียแล้วจ้า ไข่ป้าด ปุ๊บ เน่ มาแล้วทุกคน น้องดับเพลิง ไม่ซ้ำตรงนี้เรามีการขี่ character แล้วที่ไม่ซ้ำ1 2 3 4 5 6 6 character แล้วทุกคนเราเหลืออีก6 character ให้ไม่ซ้ำนะภาวนาให้เดียนไม่ซ้ำนะคะน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ตัวที่8อ้าวเฮ้ย เธอทำไมมันมีคนมา เปิดแล้ววะ มันเปิดแล้วเนี่ยรอย
เซเว่นก็แบบ
กดอย่างเงี้ยเลย แอบดู ไม่เอานะไม่ดีนะซื้อก็ซื้อไม่แอบดงแอบดูตีมือหักเลยนะใครทำเนี่ย เดี๋ยวจะออกบัตรทุบหลังอักอักอักเลย แกะแล้วแกะดูแล้วเนี่ยเธอเล่นซะหักเลยอ๋อไม่ใช่พูดเวอร์ อันนี้คือซ้ำใช่ปะ ซ้ำว่ะอันนี้คือซ้ำ ทุกคน ซ้ำว่ะใช่ปะเดี๋ยวดูน้องก่อนนะ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำใช่ไม่ซ้ำเว้ยถึงน้องจะทรงผมเหมือนกันแล้วก็มีสองตาเหมือนกันแต่น้องตัวหนึ่งตัวยาวน้องอีกตัวหนึ่งตัวอ้วน ไม่ซ้ำไม่ซ้ำทุกคน ไข่ที่9ไข่ที่9ทุกคน เฮ้ยไม่ซ้ำ ทุกคนไม่ซ้ำ ผมอันเนี้ยเนี่ยทำให้นึกถึงคุณพ่อในครอบครัว Addams Family อ่ะที่จะทำผมแบ๊ะๆเรียบๆอย่างเงี้ย เธอเคยดู Addams Family ไหมเนี่ย หน้าเธอว่างเปล่ามากแววตาคือแบบ
ไม่รู้จัก
อย่างเงี้ย
เรื่องอะไรอ่ะ
Addams Family ไง
ไม่รู้จัก
ตัวที่10โอเคทุกคน เธอว่าซ้ำไหม ซ้ำไม่ซ้ำ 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 มาดูมาดู ซ้ำไม่ซ้ำไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ซ้ำไม่ซ้
ไม่ซ้ำ เธอทำไมยิ่งนานมันซ้ำ ตัวนี้ซ้ำไปเร็วๆเลยทุกคนโอ้ยเซ็ง ซ้ำตัวที่2 ตอนนี้เรา
ำตอนนี้ มีกี่ตัวละ
1 2 3 4 5 6 7 8 8เหลืออีก4 character กับอีก6ไข่ sorry เราสามารถ แกะไปแล้วก็กินอะไรไปด้วยได้ไหมคะ มันหิว
กิน Chupa Chups ไง
ทุกคนไม่ซ้ำ
ไม่ใส่
แต่ตัวนี้ใส่ผ้าอ้อม ใช่ ตัวนี้ใส่ผ้าอ้อม
หมวกเปล่า
น้องใส่ผ้าอ้อมข้างล่าง
กางเกงเปล่า
น้องใส่ผ้าอ้อม
น้องเป็นเด็ก
น้องเป็นเด็ก น้องเป็นเบบี เธอซูมจักรแลฉันไหมเนี่ย
พูดไปเลย ไม่ไม่ได้
เธอซูมจักรแลฉันหรือเปล่า
ไม่ได้สูง
โอเค น้องเป็นเบบีแน่ใจนะไม่ได้ซูมจักรแลฉันอะ
ไม่สูง จะบ้าเหรอ
กังวลมาก น้องเป็นเบบีเธอ ตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่ character แล้ววะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9แล้วโว้ย กับอีก5ไข่ มันต้องครบสิใช่ไหม ไข่ที่
นี่อะไรวะ9 10 11 12
12ทุกคน เธอไม่ซูมจักรแลเราจริงใช่ไหม
สูง แล้วถ้าเกิดว่าได้ไม่ครบอ่ะจะไปซื้ออีกปะ
แล้วถ้าเกิดว่าซูมจักรแล <laughs> เธอพูดเธอโห
ตอนแรกก็ว่าจะไม่ซูมอ่ะ
เธอต้องพูดอย่างนี้เว้ย แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราซูมล่ะอะไรเงี้ย ตลกเลยโด ส่งไปเสียของ เออ ซ้ำปะ ไม่ซ้ำ อันนี้น่ารักอ่ะ เฮ้ยทุกคนดูอันนี้ อันนี้น้องน่ารักมาก
ระวังกี่ตัว
น้ องทำผมเหมือนฉันเลย น้องทำผมเหมือนฉันเลย น้องทำผมเหมือนกัน เย้ น่ารักอ่ะ น่ารักมาก คือมันดูแบบ มันที่ฉันทำอยู่เนี่ย <laughs> ฉันทำอะไร ไบโพล่าพูดถูกไหมหรือไบโพล่าหรือไบโพล่า
ถูก ไบ ไบโพล่า
ปกติเราชอบพูดผิดไปเลยนะ ไพโบล่าเออพูดใช่ <laughs> อะไรเนี่ยช่างมันเถอะ
ใช่ไหมเถอะ
อันนี้ไข่ที่13ตอนนี้เรามีกี่ character 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 character เหลืออีก2ที่กับ4ไข่ซ้ำซ้ำไม่ซ้ำนึกถึงอันนี้ป่ะเวลาเนี่ยเธอดูชิงร้อยชิงเลยเออ
จะทำได้ไหม เออ
ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ซ้ำไม่ซ้ำซ้ำไม่มันไม่ทำนองมันไม่เหมือนกันวะ
จะซ้ำได้ไหมจะซ้ำหรือเปล่า
ช่างมันเถอะเนาะปล่อยมันเถอะ หน้าเธอลุ้นกับเราอีกรู้ป่ะหน้าหลังกล้องเผื่อปะ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำนี่คิดว่าไม่ซ้ำนะเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงกัน แต่อาจจะซ้ำ กับตัวนี้หรือเปล่า อย่าซ้ำ โหอีก3ไข่กับอีกกี่ character นะอีก2 character ป่ะ2 4 6 8 10โหเสียงมากเสียวมากทุกคนตอนนี้คือแบบว่าเหมือนฉี่จะไหลอะลุ้นอะไรขนาดเนี้ยตอนประกวดเขาประกาศชื่อ10คนสุดท้ายไม่มีฉันยังไม่เสียวขนาดนี้เลย
เสี่ยงมาก
แอบงงไงได้ประกวดอะไรโอ้ ธิดากาคาบทิก <laughs> เล่นตัวเองเจ็บน้อยที่สุด
ตัวหนึ่ง
เป็น อันนี้เป็นน้องชาวเกาะเธอเป็นน้องชาวเกาะเป็นน้อง เธอดูการ์ตูนอันนี้ไหมการ์ตูนที่มันออกทะเลอ่ะ
ชื่ออะไร ดูเลยวะ
การ์ตูนที่มันออกทะเลอ่ะที่ผมมันหยิกๆยาวๆอ่ะโมอาน่าโมอาน่า โมอาน่าเหมือนโมอาน่าเลยลำระบำเจ้าเกาะเอ๊ะอภัยเธอไม่ได้ทำสุ่มจากอะไรนะไทยแล้วอาสนะจับใจ สายน้ำที่ลังไหล สายน้ำช่างมันเถอะอ่ะนี่ตัวโมอาน่าน่ารักทุกคนมันจะมีกิมมิคแบบว่า ชอบอะชอบไอหัวเนี่ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า อ๋อมันคือมงกุฎดอกไม้ มันคือมงกุฎดอกไม้แล้วก็ บราที่ทำจากกะลามะพร้าว แล้วก็มีกระโปรงที่ทำจาก พืชอะไรสักอย่างแต่หน้าของน้องอะไม่มีความเซ็กซี่ <laughs> หน้าน้องแบบ ให้กูมาใส่ชุดอะไรแบบนี้ ตัวสุดท้ายที่เรายังไม่มีคือ ตัว นี้ ผมขาว อ๋อสองไข่อ่ะ
ยากนะ
ยากอ่ะแกะพร้อมกันปะ
1 ใน 12อ่ะ
เออแกะพร้อมกัน แกะพร้อมกันแกะพร้อมกัน อ่ะทุกคนไป เฮ้ยลุ้นอ่ะเธอว่าได้ปะนี่ว่าไม่ได้แน่เลยอ่ะ ไปหาอุ้ย
ได้ต้องได้ดิ กล่องมันต้องได้
เธอมันจะใส่ในกล่องเดียวให้ครบ12 character เลย แล้วอ่ะเธอพูดว่า เขาน่าจะการันตีใช่ป่ะส่วนใหญ่ยกลังเนี่ยมันน่าจะครบ character
ใช่ไอ้การ์ดโปเกมอนเหมือนกันมัน
อุ้ยเราอย่าโปเกมอนดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่การ์ดโปเกมอนอ่ะมัน การันตีว่ามันต้องได้ตัวพิเศษ
เฮ้ยเราชอบโปเกมอนหรือเปล่าเฮ้ย
ไม่รู้เลยมั้ง
เราชอบโปเกมอนหรือเปล่า
ไม่มีใครรู้เลยมั้ง
อ่ะทุกคน เปิดพร้อมกัน กำไว้ในมือก่อนนะเธอเห็นยัง
ยัง
กำไว้ในมือก่อนนะ นี่ก็ยังไม่เห็นนะลุ้นไปพร้อมกัน
ได้โอเคจำอ่ะ
พร้อมยัง 1 2 3ซ้ำปะ ครบปะ
เฮ้ยสามเฮ้ย
ครบปะ
ไม่ใช่มันต้องตัวไหนตัวผมขาวเหรอ
ครบปะ ผมขาวนี่ไง
ใช่หรือเปล่า
ผมขาว
มันเป็น maid เปล่าไม่ใช่ผมขาว
เมดนั่นแหละแสดงว่ามันครบไง
ครบไง
ครบ character เว้ยอีกตัวหนึ่งคุณป้าชินจัง
อีกตัวอะไร ตัวอะไร อ่า ก็ซ้ำอยู่แล้ว
ทุกคน โอเค
แสดงว่ามันการันตี
maid ผมขาว maid ผมขาวตัวสุดท้าย ครบ character อุ้ย ทุกคน น้ำตาจะไหลใช่คัตเตอร์เข้ามือน้ำตาจะไหล
เลื่อนเลยปะ
ไม่เลือดอ่ะ
เธอก็แทงแขนเนี่ย หยิบอันนี้
แล้วก็ตัวนี้ character ที่ซ้ำนะจ๊ะ นี่เธอสรุปแล้วครบนะมาดูน้องมาดูน้องครบหมด12 character แล้วก็จะมี ตัวเบิ้ลมาให้อีก4อันเพราะว่าใน1กล่องเนี่ยมันมี16ไข่เนาะกับ12 character แนะนำนะให้ยกกล่องไปเลยสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับคนที่อยากสะสมคนที่จะอยากลุ้นไปด้วยมันหลากหลายเหลือเกินแนะนำให้เหมากล่องนะคะอีก4ตัวนี้ก็ว่าไปอันนี้ก็เก็บเป็นคอลเลกชันอะไรได้ผ่านไปแล้วจ้ะกับ16ไข่12 character สุดท้ายแล้วฝากทุกคนกดไลค์นะคะกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เรื่อยๆเลยค่ะวันนี้ Samina รีวิวขอลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ